เป็นไรอยู่ๆก็ข
นี่ไงที่พี่ต้นกับมึงไปถ่ายกันเนี่ย นี่แบบนี้ไง แต่นี่เขาหล่อไงเขาจะปะ เขาหล่อ
คือพี่จะบอกพี่ต้นไม่หล่อ
เนี่ย อันเนี้ยคือเขาหล่อ เขาทำอะไรแล้วก็คือแบบเนื้อนุ่มยุยน่ารัก
บูลลี่อันนี้ออกแนวบูลลี่พี่ต้นนะ บูลลี่พี่ต้นนะ คือพี่ต้นไม่หล่อว่างั้นเถอะ
เด็กนักเรียนอ่ะดูดิ แล้วหน้าเหมือนกันแล้วลงโหนกระแสไปแล้วอะ
เออพี่ต้นพี่เอ็มบอกพี่ไม่หล่อ
โหนกระแสไปลงแล้วอะ
<laughs> พี่เอ็มบอกพี่ไม่หล่อ
ก็เขาหล่อเขาก็ได้ไงเราก็มาทางแบบฮาเลย
อ่า
เออจะไปหล่อเขาทำไมอ่ะเราก็
เราก็หล่อ
อันเนี้ยเขาลงโหนกระแส เดี๋ยวพอคลิปนั้นลงโหนก็สวยเลย
โหนกระสือ
ออนในคุกอ่ะ
โหนไส้
โอ้เหลือมีแค่สองอย่าง
เมื่อยอ่ะพี่ต้น
เหมือนเตรียมอ่ะพออึ๊บพอขึ้นปุ๊บอะขาเมื่อยเลย
กำลังจะพูดเลย
เป็นไร
เออเมื่อยเหรอ
ตอน
เออพอขึ้นปุ๊บมันเหมือน
กำลังจะพูดเลยว่า
เอาอีกเอาอีก
เตรียมไว้ในหัวมันขึ้นปุ๊บเอ้ย
เออ ไม่เว้นช่องไฟเลยแสดงว่าเราไม่ได้จบการละคร
เส้นมั้ง
เฮ้ยมีร้านเปิดใหม่ ร้านตอกเส้น เอาเส้นน่ะมาใส่ครกอ่ะแล้วก็ตอก
ไม่ใช่งาน
เออรู้ว่าจะเล่นตอกส้นก่อนแล้วก็แหก
อ๋อตอกส้นเหมือนบอลแล้วแล้วก็ส่ง
เออ
อื
อืม
ม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เออเอาใหม่ได้ไหมตอกส้นนะนะ
ไม่ทันละไม่
บอกนี่ไงนี่
อ่ะ อยากจะรีวิวร้านตอกเส้นนะเฮ้ยตอกส้นเฮ้ย
ตอกเส้น
เฮ้ย
อะไร
เคยไหมเคยโดนตอกเส้นไหม
ไม่ได้หนูตอบไม่ได้
เคยโดนตอกหน้า
เคยโดนตอกนะ
เคยโดนแต่โดนตอกหน้า
โดนแต่ตอกนะ
เติร์กถามดิเติร์กถามเอ็มดิ
ตอบไม่ได้นวดไม่ได้เพราะว่าเป็นคนบ้าจี้
อ๋อเฮ้ยลองเลยงั้นเออขอก็เลยเออนี่เลย เออ
ลองลองลอง
เออเนี่ย เออนี่เลย
แล้วตอนพี่ตอบพี่ไม่บ้าจี้อะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่
หมายถึงตอกอะไร
มันเออมาถึงตอบอะไร
อืมรู้กันสองคนแล้วกันนะ
เอ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ดูว่าสองคน
เนี่ย
คู่จิ้นใหม่
เติร์ก
แสดงว่าเออรู้ว่าสองคน
ไม่ทันแล้วเตอไม่ทันแล้ว เรารู้กันหมดแล้ว
เติร์กก็รู้หมดเลย
ใคร ใครเป็นคนตอก
เออใครต่อให้ใคร
ฮะ
ใครตอกให้ใคร
นี่เป็นลุกนี่เป็นลุก
แสดงว่าไอ้เตอร์โดนตอกใช่ไหม
ตายแล้ว ตายแล้วความลับโดนเปิดเผย
เออไปมาเดี๋ยวเราไปตอกกันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ ไปตอกเส้นกัน
ไปให้เขาสอนพี่ต้นตอบดีกว่า
เออ
ไปให้เขาสอนพี่ต้นต่อ
เดี๋ยวให้พี่ต้นมาตอบพี่เอ็มตอบ
เออ
โอ้ยขวัญ
คิดไม่ดีเลยคิดไม่ดีเลย
คำพูดคำจาแหม ไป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  ไป
มันจ้าตั้งเกิน
เดี๋ยวนี่เออเคยเห็นปะ เคยเห็นต้นไม้กินคนปะ ไอ้เติร์กแม่งรู้มาก
เมื่อก่อนผมก็สอนอยู่ อเมริกาเป็น10 ปีนะ
พี่เป็นอาจารย์ด้วยพี่ครับ
ผมเกษียณแล้ว63แล้วเนี่ย
พี่ชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวนะ
สุรพลอาจารย์สุรพลนะครับ
อาจารย์สุรพลนะฮะเป็นเจ้าของที่นี่ด้วย
เป็นหุ้นส่วน
เป็นหุ้นส่วนวันนี้มาเจอกับอาจารย์สุรพลเลยนะฮะ
ครับซึ่งอันนี้อยากให้ต้องขออนุญาตอธิบายให้เข้าใจภาพรวมตรงนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าวันนี้เราต้องมีความภาคภูมิใจ
อยาก
นะครับ ในศาสตร์ซึ่งเป็นของปู่ย่าตายายเราในการนวดตอกเส้นเนี่ยศาสตร์ของเขาเนี่ยมันเป็นความเข้าใจระบบกล้ามเนื้อก็การตรวจเช็คทางกายภาพเราก็ต้องเรียนมาเนาะ มันอยู่ในหลักสูตรเพราะฉะนั้นอย่างเช่นเนี่ยผมจิ้มไปปุ๊บเนี่ยเจ็บ
อ๋อ ครับครับครับ
เนี่ยมีอาการเห็นไหมผมดูได้สายตาก็รู้เนี่ยจริงป่ะผมก็พิสูจน์ด้วยข้อเท็จจริงเห็นไหมจริงป่ะล่ะ
อยู่ตรงๆดิพี่ต้น
หน้าคุณก็มันไม่ตรงหน้าเขาต้องหันมาอย่างนี้แล้วเขาต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วเขาจะหล่อกว่าเดิม พอหล่อเสร็จเราก็พาไปที่โบสถ์
ครับไปทำอะไรพี่
ก็ไปประดิษฐานนะพอหล่อเสร็จแล้วก็
อ๋อเป็นพระโอ้ยแหม
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสิ่งที่เราทำนะแล้วก็ทดสอบได้เลยเนี่ยเดี๋ยวตอกให้ดู
อ๋อ
ถ้าอยากจะตอกย้ำก็กลับบ้านไปให้ภรรยาเจ็บ
เรา ขยี้เก่งซะด้วยคุณพี่ชอบ
เห็นไหมเนี่ย ถ้าไหลเราติดเราก็เอา
โอ้ยครับพี่
เจ็บแล้วเห็นไหมเนี่ยเป็นจริงไหมล่ะแล้วอย่างเงี้ย
<laughs> ผมบ้าจี้พี่
ทีนี้พอผมดึงมาอย่างเงี้ย
ครับ
คุณก็ทำอย่างนี้แล้วคุณก็เอามือเนี้ยล้างตัวนี้ไปเห็นไหม
อะไรเงี้ยแหละ
แต่ว่าไม่ต้องหายแล้วเนี่ยคุณก็เป็นตรงเนี้ยเนี่ยเป็นไหมล่ะเนี่ย เจ็บไหมล่ะ
เจ็บตอนพี่กดเนี่ย <laughs>
ก็เพราะว่ามันอยู่ข้างในลึกๆไง
ครับอ๋อ
เดี๋ยวเราก็บอกว่าลูกค้าเชิญมาตอกเลยครับ แล้วตอกแล้วเนี่ยไม่มีผลอะไรถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องทำ
อืมครับ
พี่เป็นอะไรหน้าแปลก
ตอนนี้เราเริ่มเรารู้แล้วว่าตัวเองเป็น
เพื่อสมรรถภาพทางเพศเพื่อสมรรถภาพทางเพศ
อ๋ออย่างเดี๋ยวต้องเช็คดู
ยัง
ต้องลองทุบดู
นี่ไงที่พี่เขาบอกตอนแรก
พ่อปู่อันนี้ผมก็ทำเองแต่ว่ารูปเราก็มาจากเน็ต เนาะอย่างเช่นผมก็จะชูลง
อ๋อครับ
วลีที่สำคัญที่พระองค์บอกเนาะ ก็คืออโรคยาปรมาลาภาแต่จริงๆมันต่อด้วยนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานังปรมังสุญญังแต่ตอนนี้เราไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเนาะเราเอาแค่ว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ความไม่มีโรค
good health is the greatest fortune อันนี้ก็เป็นการตอกสาธิตเนาะโดยไม่มีเงื่อนไขทำไม่ทำก็ไม่เป็นไร
อืม
เนี่ยเห็นไหมครับ
เดี๋ยวผม test ได้ไหมผม test ได้ไหมเดี๋ยวคุยกับพี่วีไปด้วยมานี่ครับ
ได้ อ่านู้น นอนคว่ำนะคะ
ผมต้องนอนไหมครับพี่ยังไง
นอนคว่ำค่ะ
ถอดไหมครับ
ถอดค่ะถอดแว่นนะคะแล้วก็อ่ะ
ถือว่าอยู่ในขั้นตอนที่ต้องเอาจริงเอาจังใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ปกติถ้าลูกค้าเข้ามาเราจะสอบถามก่อนว่าคนไข้ปวดหรือตึงหรือมีอาการตรงไหนไหม
อ๋อ เดี๋ยวขอนั่งคุยแล้วกันนะพี่
อ่ะ
ตอนนี้มันเป็นอาการเหมือนแบบรองช้ำเป้าไม่รู้นะ มัน
คือเวลายืนแล้วมันลงน้ำหนักแล้วมันเจ็บเจ็บส้นใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บแต่เอามือกดนะเจ็บฝั่งนี้เจ็บแต่ฝั่งขวาไม่เจ็บ
อ่ะ
เหรอฮะ
อืมค่ะ
อ๋อรองช้ำแล้วก็แบบพวกทำงานหน้าคอมเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
อ่ะ รองช้ำ อ่ะออฟฟิศซินโดรม
อ่าครับ
อ่ะ งั้นเราลองสองอาการนี้ก่อน
อ่าครับผม
อ่ะงั้นเชิญนอนคว่ำค่ะ
น่าจะเป็นไอ้พวกนี้น่าจะเป็นเหมือนกัน <laughs> ครับ
ได้ เดี๋ยวนะจริงๆอ่ะท่าที่ถูกต้องขออนุญาต
ครับ
หมอแป๊บนึงค่ะเอานี้ออกก่อนนะคะแล้วก็ลูกค้าจะต้องนอนคว่ำหน้าลงไปจริงๆอ่ะหนูจะไม่แบบไม่สามารถพูดกับพี่ได้อ่ะ
อ๋อหน้าเป็นอย่างนี้ อ๋อผมต้องเอาอย่างนี้ได้ใช่ไหมพี่
เออใช่
อย่างนี้
ก็คือต้องก้มลงไปอ่ะและแขนวางข้างลำตัวนะคะสองข้างเลยค่ะ
ได้ยินไหมเติร์ก ยังไงพี่อย่างนี้เหรอครับ
ขออนุญาตค่ะอ่ะใช่ท่าที่ถูกต้องอ่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ
อ่ะ เชิญหมอตอกค่ะ
เปิดปิดกี่โมงนะพี่
ร้านเราเปิด9 โมงค่ะปิด6 โมงเย็นค่ะ
เปิดทุกวันใช่ไหมพี่
เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
อ๋อ
ของเราตอนนี้ก็คือถ้าสมาชิกสมัครฟรีนะคะก็คือแล้วมาใช้บริการเราจะลดให้5%วันนี้เราทำไปอีก5วัน6วันเราอาจจะแบบมีอาการอีกเราก็อาจจะต้องมาตอกมานวดอีกเพราะฉะนั้นให้ลูกค้าทำสมาชิกไว้จะดีกว่า ซึ่งสมาชิกของเราก็สมัครฟรีค่ะช่วงนี้คือของเราเนี่ยมันจะเป็นระบบสั่นสะเทือนด้วย
อืมใช่
สั่นสะเทือนปุ๊บอุปกรณ์ของเราแต่ละอย่างเนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็น ไม้บอลเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนที่เราจะตอกจริง
อันนี้ที่ผ่อนคลายอยู่เหรอพี่
ใช่ใช่ตอนนี้เรากำลังผ่อนคลายกล้ามเนื้ออยู่ให้เขากระตุ้นให้เขารู้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะมีการตอกจริงแล้วนะ
All I want is you.